ดูสิดิทุกคน มันอักเสบอะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหน ก็จะแต่งหน้าแบบเบาๆ แต่ว่าก็จะมากรีดอายไลเนอร์ ให้เพื่อนๆดูเช่นเคยนะคะ เราจะมา <laughs> ไม่ใช่ เราจะมาดู อายไลเนอร์ในแบบที่วันนี้แบบที่เท่าไหร่คะ แบบที่7แล้วนะคะวันนี้ ก็จะเป็นแบบที่7แล้วนู้ จะครบ8แล้วอะ จะครบ8แล้ว ภูมิใจไหม เดี๋ยวจะเอาคอนเทนต์อะไรต่ออีก <laughs> คอนเทนต์อะไรต่ออีกจ้า เพราะว่าเนี้ยเป็นกรีดอายแบบเกาหลีไง เราก็เริ่มแบบ เข้าใจไหมว่าพอเรากรีดอายไปเรื่อยๆอะแบบหลายๆแบบอะเราก็จะรู้เองว่าแบบไหนมันเข้ากับเรา แล้วก็แบบไหนมันเข้ากับสถานการณ์ที่แบบเราจะไปไหนอะไรเงี้ย เราว่านะแบบ เหมือนเราจะไปวัดไปเที่ยวผับ ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เราแบบกรีดอายแบบประมาณไหนอะ ตัวเนี้ยมันช่วยได้อะ หรือว่าเราจะแบบ คอนเทนต์น่าจะเป็นแบบ มาทำแบบกรีดอาย ไปในที่ต่างๆดีกว่าเนาะ แบบไปหาบุคคลต่างๆ หรือว่าไปที่สถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ ระหว่างที่รอดู เราแต่งหน้านะ อาจจะได้ยินเสียงวัวบ้างอะไรบ้างนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่ามีคนประหลาดมาอยู่บ้านเรานะทุกคน <laughs> มีคนประหลาดมาอยู่บ้านเรา ช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียงแปลกๆนิดนึงนะคะ ก็จะแบบไม่ทาให้โดนสิวตรงนี้อะทุกคน เพราะว่า มันอักเสบอะ ต้องกินยาแก้ปวดนิดนึง ไม่ได้แล้ว เราคือแบบเรารีบไปแบบไอ้นี้ออกอะ เรารีบไป เอามันออกเกินตอนที่แบบมันยังไม่สุก เพราะเรากลัวว่ามันจะอยู่ในใต้ผิวหนังอยู่แบบนั้นไง มันอักเสบ มันก็ปวด มันก็ไม่มีทางเลือกอะไรแล้วทุกคนวันนี้ว่า2เม็ดเนี้ยเราก็แบบ มันอยู่ใกล้ๆกันนะแต่มันสุกไปพร้อมกัน เราคิดว่า เอาจริงๆนะ การที่เราเป็นสิวอะเราว่าเราโชคดีนะ <laughs> เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่ายังรู้ไงว่าแบบ เฮ้ย เรายังเป็นวัยรุ่น เรายังแบบไม่แก่ไง เรายังมีฮอร์โมนที่มันแบบ มันไอ้นี่อะ แต่ถ้าไม่เป็นสิวอะก็ดีนะ ก็ แบบ จึ๊กๆหน่อย เฮ้ย ลืมถ่ายรูปเอาไว้อีกแล้ว ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ ตอนที่แบบ ไม่แต่งหน้า เมื่อกี้แบบทาครีมไปแล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไรลองพื้นนิดหน่อย ก็ สำรองไว้เผื่อแบบหลายๆรูปไง สวยๆอะ ก็ วันนี้ก็ไม่ทาแป้งทิ้งเนาะ เอาแบบ แป้งแท้ธรรมดานี่แหละ 28 บาท อยู่บ้านแต่งเบาๆ เพลงของพี่แจ๊คอะเพลงใหม่เมื่อ3วันที่แล้วออกมา ก็ ฟังเมื่อเช้าหลายรอบมากตอนอาบน้ำแล้วก็ รออยู่ในหัวของเรานั่นเองนะคะ ก็วันธรรมดาเนาะก็ไม่ได้ทาอะไรเยอะ ส่วนของคิ้วก็แค่แบบปัดๆ โดยที่แบบไม่ลงรองอะไรเลย แต่ว่าก็จะเน้น กรีดอายเนาะ
เนี่ย
ข้างซ้ายนี่มันจะยาวกว่าปะ ข้างขวามันจะดูตุงๆกว่า โอ๊ย ลืมให้ดูทุกที แล้วก็แบบตาเหรอ วันนี้ก็จะใช้แบบ โอ๊ย ฝุ่น ใช้แบบอันนี้ดีกว่า แบบสีเดียวเลยอะแบบ ใช้ได้ทั้งตาแล้วก็ ใช้ได้ทั้งแก้ม
นี่คนนี้ผมได้กับตัวผมอยากให้ไปกิ่งไปทำงานจังแต่ว่าเราอยู่ เออมันว่ามันไม่โปร่ง มันไปนั่งข้าวจานอยู่ แต่ข้าวจานเออ แบบร้อยกินบ่แม่ ผมก็ทำแบบนี้เลย
ตึ๊ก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 
ผมบอกว่าผมรอมีโอเคตอนนี้ ผมตรงนี้
ให้มันแบบแววๆนิดนึง
ผมคนโลกมันต้องใจประดับประสบการณ์ของมันเองเลย เออ เราก็เลยอยู่หัวใหญ่ใจ
<laughs> ข้างล่างนิดนึง แบบไฮไลท์ดั้งนิดหน่อย
ผมเอาเรื่องของเราผมไม่ได้ทำได้เลย
ดอลลี่อาย
เรื่องว่าเรา
ก็ ขนตาก็แบบไม่ต้องปัดเนาะ <laughs> วันนี้เป็นวันที่แบบขี้เกียจนะ เอาจริง ค่อยทา นี่ทุกคนเราเป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายมาก แล้วก็แบบใช้อะไรไม่ค่อยได้เลย คลีนซิ่งก็แบบ <laughs> แต่ว่าแบบตอนล้างหน้า ก็จะใช้เป็นตัวนี้ เป็นน้ำเกลือ Clean and Clear Clean and Clear ที่เป็นแบบมันทำจากน้ำเกลือแบบบริสุทธิ์อ่ะ ใช้แค่นี้มันก็ออกเหมือนกันนะ แล้วก็แบบเราก็แบบล้างสบู่เอา เราเป็นแบบผิวแบบธรรมชาติมาก แล้วเครื่องสำอางที่ใช้อ่ะก็แบบ ถ้าเกิดว่าแพ้มันก็จะแบบรู้สึกได้เลย แต่ใช้ของ เครื่องสำอางของเคที่อ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ ไม่คัน ไม่รู้สึกว่ามันจะอะไร มาเข้าเรื่องดีกว่า เราก็จะไม่กรีดอายกันนะคะ นี่ก็คือตาของเรา ตอนที่ยังไม่กรีดนะคะ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบตาของเราจะมีลักษณะแบบตีๆ แล้วแบบเวลาเรายิ้มอะ <laughs> ตาของเราก็จะปิดอะทุกคน มันก็จะประมาณนี้เลย
เกิดไม่เก้าเลยผมไม่ปีหลวง
และวันนี้นะคะก็แบบ
เกิดไม่เก้า
ประมาณว่า วันนี้แต่งหน้าอ่อนๆก็ใช้
อยู่กับที่
ลักษณะของการกรีดอายไลเนอร์แบบที่ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องแบบ ทั้งดวงตานะก็จะเป็นแบบกรีดเฉพาะส่วนที่3นะนี่ส่วน1 นี่ส่วน2 นี่ส่วน3
ปีวงไอ้ นี่ต่อไปข้างหน้านะปีวง
ก็จะเป็นกรีด ส่วนที่ 3แล้วก็จึ๊กขึ้น
จะไม่เป็นปีเกิดผมแล้ว
แต่เราอะที่จริงอะเราสามารถทำแบบ2เส้นก็ได้หรือว่าเส้นเดียวก็ได้แต่วันนี้เราแต่งหน้าอ่อนไงก็เลยจะทำแบบ
จะเป็นปีบ่าวผม จะเป็นปีบ่าวน้อง
เส้นเดียวไปก่อน แต่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะเนาะศิลปะเดี๋ยวถ้ามันเลอะเทอะเราก็ต้องแก้อีกไงทุกคนก็แบบ มาดูกัน <laughs> ถึง ตอนที่แบบเข้าเรียนแล้ว อุ๊ยอุ๊ยคันคัน
เรื่องเราผมมั้ง
วันนี้เราจะเริ่มกรีดจากทางด้านซ้ายก่อนดีกว่าเนาะ
ไม่ได้เอาผมปีนั้นแต่ว่าปีวงเรื่องเราผมมั้งนักไปบวชได้ไหม
กิ่งอะถ้าถนัดแบบปลายก่อนเพราะถ้าเกิดว่ากรีดตรงเนี้ยก่อนตรงเนี้ยคือเราจะมีแบบดวงตาตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีขอบให้เราอยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่พอไอ้เรื่องตรงแบบจึ๊กตรงเนี้ย แบบตรงปลายมันอะมันก็จะแบบนั่นๆหน่อยเราก็ตั้งแบบนี้เลยวิธีการวัดก็คือแบบ วัดจากนี่ทุกคนมันก็จะมีแบบตรงนี้ใช่ปะองศาที่มันแบบเอียงให้องศามันขนานกับดวงตา ตาด้านซ้ายอะแล้วก็จึ้งขึ้นไปข้างบน ก็จะเป็นแบบ
เดี๋ยวเรียนผมก็ถูกว่ากัน
อ่ะ โอ๊ย เห็นไหม
ปีวงนี่ ตัวนี่ปีวง
กรีดอะไรนะเกาหลีแบบที่7นะคะ ก็จะเป็นแบบจึ้งแบบนี้เห็นปะ
ผมเลยลงเลยตัวผมไม่ได้ตาตัวนี้
จึ้ง แล้วก็มากรีดส่วนที่3นะ
รอปีวง
ส่วน1ส่วน2ส่วน3ก็จะแบบแค่นี้ เอ้ยห้ามยกห้ามยก
นี่ผมเลยได้ตากันแล้วนะ
อย่าลืมอย่าลืม
ผมเลยได้ตา
อ่ะ ไปแล้วไปออกดาวอังคารอีกแล้ว
ตอนนี้ไม่แล้ว ใช่ ล้านเกิน ยอมรับล้าน
<laughs> ทุกคน มันไปแบบต้องแบบ
ผมมีเดียวปีวง ปี กินแล้วเห็นแล้วกัน
ถ้ามันเลอะเราก็ต้องแต่งอะแล้วก็แบบ พอเป็น2เส้นนะทุกคนมันก็ต้องเพิ่มความยาวอีก เพราะฐานมัน หนาไง โหแบบ มันจะดูแบบทื่อๆอะ มันจะดูแบบทื่อๆมาก ความทื่อๆนี่แหละมันจะทำให้ ดูแบบแข็งแรง มันจะทำให้ดวงตาของเราแบบดูแบบแข็งแรงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบด้านซ้ายอะ ความทื่อๆตรงเนี้ยความแบบความหนา มันจะทำให้แบบให้ความรู้สึกแบบแข็งแรงแบบ แต่มันต้องแข็งแรงแบบอ่อนช้อยนะ ถ้ามันไม่มีความอ่อนช้อยแล้วมันแข็งทื่อแบบปึ๊บเส้นตรงแบบเนี้ย มันก็จะให้ความแบบไม่เป็นศิลปะ แต่สังเกตดูว่าแบบมันก็จะทำให้ตาของเราอะ มีความแบบดุขึ้นเข้มขึ้นนะ แล้วก็ ให้ความแบบ มั่นคง แต่ว่าก็ยังแบบมีความแบบอ่อนน้อมอะด้วยความที่แบบจึ๊กแบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบ รูปแบบที่7นะคะ เราจะแบบให้แบบปลายมันขึ้นไปอีกก็ได้นะทุกคน อ่ะ ก็ได้ แต่มันจะดูแบบแรงๆอ่ะ มันจะดูแบบแรงๆไป ดูแบบไปออกงานที่แบบใส่ชุดแบบราตรีอะไรเงี้ย ก็ได้อยู่ตรงนั้น แต่ว่าอันนี้มันเป็นเมจิกไง มันไม่ใช่ดินสอ ไม่เป็นไร อ่ะ มาข้างนี้กัน อ่ะ ข้างนี้ดิฉันก็แบบ เนาะ ข้างนี้ดิฉันก็จะยกขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ถม เฮ้ย พอเขียนข้างนี้ ข้างนี้สวยว่ะ ข้างนี้สวยดูสิ ดูสิทุกคน ข้างนี้สวยเฉย แสดงว่ากรีดครั้งแรกอะ เออใช่ ถ้าเกิดกรีดครั้งแรกอะก็คือแบบ กรีดครั้งแรกมันก็จะแบบให้ความรู้สึกแบบไม่นี้ไง ได้อยู่เนาะแต่ว่าแบบเห็นไหม มันก็ทำให้ตรงเนี้ยตรงปลายๆเนี่ยโต ได้เวลายิ้ม <laughs> อยากจะบ้าตายโอ้ นี่เท่ากันค่ะสองข้างเดี๋ยวไปแก้ข้างนี้นะทุกคนก็เนี่ยก็พอมันออกมาแบบนี้ทุกคนก็จะแบบได้เห็นความแตกต่างเนาะ อันนี้ดินสอที่ใช้ เมจิกที่ใช้ เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นความแตกต่างว่าถ้าเกิดว่ากรีดแบบในลักษณะเนี้ยมันก็จะให้ความรู้สึกต่างกันตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ากรีดแล้วแบบปลายมันแหลมมาทุกคน แล้วแบบแค่แบบส่วนถ้าเกิดว่าเรากรีดแค่ส่วนปลายๆอย่างเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกแบบเปรี้ยวเซ็กซี่ แล้วก็ดูแบบ เป็นแบบแมวแม่สาวเสือน้อยอะไรประมาณนี้เนาะแต่พอมาดูข้างนี้ทุกคนคือแบบมันยาวเกินไปอ่ะมันจะให้ความรู้สึกแบบ หรูหราอลังการงานสร้างนะคะไปสำหรับออกงานราตรีดินเนอร์อะไรประมาณนี้เนาะเขาแล้วก็แบบไปแบบงานแบบไม่ใช่แบบไปหาผู้นะ <laughs> ถ้าเกิดว่าไปหาผู้เราก็แบบกรีดประมาณนี้นะเราว่าแบบผู้จะต้องวิ่งหนีแน่ <laughs> เอาจริงการแต่งหน้าไปหาผู้อะ ต้องแต่งแบบ อ่อนๆแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะทุกคน ซึ่งการกรีดอายเนี่ยก็ควรจะกรีดจากเส้นบางๆก็พอถ้าเกิดว่าอยากจะกรีดอ่ะ <laughs> อันนี้ก็แบบเป็นทริคที่แถมไปบ้าจริงโอเคเพื่อนๆก็ได้เห็นความแตกต่างของ สองอันนี้แล้วนะแต่จริงๆอ่ะ การกรีดอายไลเนอร์แบบเกาหลีแบบที่7ทั้งหมด8แบบอ่ะจริงๆเราอ่ะจะสอนให้แบบ ให้กรีดแบบนี้แต่อันเนี้ยคือแบบมันเลอะไอ้มันยาวไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปแก้นะจ๊ะก็ต้องใช้ตัวนี้แล้วก็บวกกับสำลีนะคะก็ ลบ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 แล้วก็เขียนใหม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทริคนะคะทุกคน เสร็จแล้วอุ๊ย เดี๋ยวจะไปทาลิปก่อนไปแก้นี้ก่อนดีกว่าเนาะแก้ออกนิดนึงเนาะทุกคนเพราะว่ามัน <laughs> ทำหน้าดูว่า หรือว่าแก้ตอนนี้เลย ไม่ต้องกดสต็อปหรอก จะอยู่กับเพื่อนๆนานๆด้วย โอ๊ย เลอะ ก็ใช้สำลีแบบอันนี้เนาะก็แบบ ลบห่างนิดนึง ลบห่างนิดนึงพอ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีหางแหละแต่ว่าหางอะ หางมันอะก็คือเราก็ หางมันเราก็จะเอาให้มันขึ้นไปเหมือนกับอันนู้น โอเคก็แบบเฮ้ยแบบเห็นไหมว่ามันลบง่ายมาก นี่ หัวเราะอีก เห็นไหมแต่พอเราลบออกอะทุกคนแบบ
ความ
มันก็จะเป็นแบบ
ผมไอ้พี่วง
ตามันก็โตเหมือนกันนะมันก็โตขึ้นมันก็จะแบบ กลมขึ้นแต่ว่า มันก็จะเป็นกลมแบบ ไม่มีเสน่ห์อะเราว่าการที่แบบมีหางมีโหงอะไรมันทำให้แบบ มีเสน่ห์อะเนาะ ก็คือแบบ เธอจะต้องแบบกั้นหายใจนิดนึง ก็คือแบบได้อยู่
ลามาลาวันนี้
อ่ะได้อยู่ ขึ้นอีกนิดนึง
พอ พอร่างร้อนตัวไว้เป็นนั่นเลยตัวมาร้อนปุ๊บ ไปยอกกันนี่
มาบอกของแตกอ่ะ
เราแกกันแล้ววิ่ง แล้วว่ายอกกันมั้ง
โอ้โหเราเสียงดังมาก ถึงแม้ว่าหน้าเราจะอ่อนแต่ลิปเราก็ต้องแบบไม่ให้ขาดนะทุกคน มันจะช่วยทำให้รู้สึกว่า
ดื้อ
หน้า
กันไหม
จืดอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าแบบเราไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยใช่ปะ
โทษไปนี่เดียว
วิธีการเลยก็คือแบบทำให้ดูเหมือนกับว่าแบบใช้เวลาแบบ นิดเดียวใช่ปะ คือเรามีเวลาไม่นานอะแล้วก็แบบอย่าทำให้หน้าดูแบบเหมือนหน้าศพอะเมื่อก่อนนี่ปล่อยตัวเองมากเลยลิปก็ยังไม่ทาทุกคน แต่ว่าการที่แบบเราทาลิปอะมันก็จะทำให้ใบหน้าของเราอะ
เราว่าเราว่ากันเนี่ยเดี๋ยวเราว่าแกตายกันแล้วพี่
สดใสขึ้นมาทันที ได้จริงๆ ก็แบบอ่อนๆพอ
ไม่ผมแกเลย
อ่อนๆแบบกินข้าวครั้งเดียวก็
ไม่ลุยกันเยอะ
ออก ก็ได้อยู่นะน่ารักอยู่
ไอ้นี่อยู่ วิ่งไอ้ว่างกันจริง
อ๋อ ลืมให้ดูเคสที่เบอร์3เลือกมามั่วๆ ก็เห็นนะ
เราว่าผมไม่รู้ผม
นี่ ใช้แบบเป็นออยอะ
ไอ้พี่วง
ให้มันปากชุ่มฉ่ำก็จะทาที่แบบมุมปาก
ได้
ให้มันดูอวบอิ่มอะ เห็นไหมมันจะดูมีมิติ โอเค เป็นออยนะจ๊ะเป็นออย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ถ่ายรูปอีกสิคะเพื่อนๆ อวดหน้าที่แสนจะสดใสและมีสีสันนะคะ
คือไม่โหลดนะ
โอ้ มาแล้วจ้ะ ขอให้ทุกคนนะคะ สวยๆกันทุกคนเลยนะคะ ด้วยจิตใจที่แจ่มใสแล้วก็เบิกบานนะคะ บ๊ายบายค่ะ